ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก ครับผม เอาละ ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเราอยู่นะครับทำไมเปิดกล่องแล้วได้สองรางวัลละเนี่ย แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีผม happy ครับผม โอเค ด่านนี้ให้ใช้ฮีโร่ตัวนี้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ มีตัวเรือมีว้าว มีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับ ด่านนี้ การเงินก็น่าจะลำบากนิดนึง แต่สามารถใช้ได้จากวิลเลจแต่ว่าคงจะไม่ทำนะ ผมซัดเลยแล้วกันครับ โอเค เริ่มมาก็ต้องวางฮีโร่ไว้ก่อนเลย ผมก็จะวางไว้ตรงกลางตรงนี้ ถึงมันจะยิงได้แบบว่าไม่ค่อยคุ้มที่มันไม่คุ้มจริงๆอะแหละ แต่ว่ามันยิงได้ทั้งตอนขาไปและขากลับ โอเค ปรับเป็น strong ครับ หรือว่าตานี้ จะเล่นสาย mortar ล้วนไหม <laughs> ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าอะนะ แต่ก็ก็ทำได้ หรือจะเอาวิลเลจให้เงินด้วย ก็เป็นอีกหนึ่ง option นะ ผมเก็บ option อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นผมต้องมีตัวต่อสู้เพิ่มขึ้นมา แค่นี้มันไม่พอ วิไอ้เจ้าเนี่ยผมก็ต้องใช้ครับ เรือดำน้ำด่านเนี้ย วางสูงสุดมันได้ตรงนี้ แต่ถ้าชิดออกมามันจะไม่ได้ละ เขาไม่ได้แย่นะตัวเนี้ย เรือดำน้ำจะเป็นตัวต่อตัวจิ๋วๆครับ ฮีโร่ยิง strong แล้วก็เรือดำน้ำและอีกอย่างหนึ่งเรือดำน้ำราคามันค่อนข้างถูกไง มันใช้ในช่วงต้นเกมวางแค่นี้ก็โอเคละ มันก็ไม่ได้โอเคแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยครับ แล้วเราสามารถที่จะวางวิลเลจ ที่จะเล่นเป็นสายอ่า สายให้เงินแล้วกันอ่า สายให้เงิน ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะ ตอนแรกว่าจะเล่นแบบ mortar ล้วนๆ แต่ว่ารู้สึก มันมีโอกาส มันมีโอกาสทำได้อะผมทำดีกว่า จะเป็นวิลเลจมองเห็นพรางตัว ไม่ เอาเป็นการเงินก่อน แล้วค่อยเอาให้มองเห็น พรางตัวเพื่อให้ฮีโร่เราเนี่ยสามารถตีพรางตัวเป็น แต่ก่อนอื่นต้องเอา สายล่างก่อนครับ เพื่อ เวลาเราจะอัปเกรดตัวไหนแล้วเนี่ย มันก็จะใช้เงินน้อยลงนั่นเอง ผมเลยตัวนี้ผมเลยไม่อัปเกรดอะไรเลยครับ รอให้มันลด ราคา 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 ราคาการอัพมาก่อน โอเค อีกระดับหนึ่งครับ แต่ทีเนี้ยเราอัปเกรดอะไรก็ตามนะครับ จะใช้เงินน้อยลงนั่นเอง เดี๋ยวจะเอาบัฟดาร์ตมาก่อนเลยแล้วกัน บัฟดาร์ตนี่ก็ไม่เลวนะ อือหือ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผมจะเก็บเงินไปเลยเพื่อเอาหมื่นหนึ่งเนี่ย มันแพงไปนิดนึง ยังทำไม่ได้นั่นเองครับ ยังทำไม่ได้ เรือดำน้ำนี่จะเป็นตัว main damage ผมหน่อยๆนะ แต่ว่าระยะโจมตีของเขามันยังไม่ดีพอ มันมีวิธีช่วยอยู่ครับ นั่นคือการอัพสายบน นี่แค่นี้ก็ทำให้ตีกว้างขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วอัพ Advanced Intel ครับผม อัพเอาไว้ครับ และเดี๋ยวผมอาจจะเสียยอมเสียเงินสักบางส่วน ยอมเสียเงินบางส่วนในการที่จะวาง อ่า mortar เจ้า bomb shooter ครับ พูดผิดไม่ใช่ mortar ไว้ตามจุดต่างๆครับ เพื่อให้เรือดำน้ำเนี่ยมันมองเห็นเช่นกัน ถ้าเราอัพสายบนเนี่ยมันจะเห็นเนี่ย มันก็ช่วยๆกันเห็น แต่ว่าทีมนี้นี่มีข้อเสียอยู่อย่างแรงเลยครับ ที่เรากำลังทำคือเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นพรางตัวได้นั่นเองนะครับ <coughs> เขายังไม่ไม่สามารถมองเห็นพรางตัว เราต้องเสริมในจุดนั้นขึ้นมา จะสังเกตเลยครับว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะยิงได้เกือบจะทั้งแมปนะ ผมวางตำแหน่งเผื่อเอาไว้นะ เนี่ยพรางตัวมาแล้ว นี่คือข้อเสียของเราเลย เริ่มมาใช้หนามไปช่วยไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะต้องทำการรีบอัพวิลเลจอันนี้ให้กลายเป็นมองเห็นพรางตัวครับ แล้วทุกอย่างก็จะโอเค แล้วผมก็จะเก็บเงินยาวๆเลย เอา สองพัน นี่มันก็แพงเหมือนกันเนาะ แต่ต้องทำครับ อะไรต้องทำก็ต้องทำ ผมว่าตอนนี้เรายังมีเวลาที่จะวางไอ้เจ้าพวกนี้ได้ไหมเนี่ย ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยว่าผมวางเฉยๆครับ ผมไม่อัปเกรดครับ ผมวางเฉยๆครับ ให้มันเป็นตาพอครับ ให้มันเป็นดวงตา ทำให้เจ้าเรือดำน้ำมันมองเห็นครับ แค่นั้นแหละ เหตุผลที่ผมแบบต้องการ แค่นี้จริงๆ ขอแค่เขามองเห็น ผมก็แฮปปี้แล้วครับ แล้วก็ทำให้ป้อง เอ้ย สามารถมองเห็นพรางตัวได้ แค่นี้เอง สบายขึ้นเยอะแล้วนะ เดี๋ยวจะพยายามนะ ช่วงนี้จะพยายามเก็บเงินครับ เก็บเงินให้เยอะๆที่สุด เพื่อถ้ายิ่งซื้อเจ้าเทียร์สามสายล่างได้ ยิ่งเร็วยิ่งดีเลย ตอนนี้เราตีพรางตัวเป็นละ ด่านพรางตัวไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเจอด่านแบบกลุ่มหนักๆ เซรามิกหนักๆ ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ต้องรีบ ต้องรีบเก็บเงินจริงๆอะแหละ แล้วผมจะเริ่มสแปมเรือดำน้ำครับ และเรือดำน้ำสายที่มันให้ใช้เนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเอาการนะ ถ้าอัพเป็น tier เต็มได้เนี่ย เจ้าพวกเรือบินต่างๆก็แอบไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะ และยิ่งสแปมเยอะๆก็อย่างที่เห็นครับ กระสุนที่มันปล่อยออกไปก็จะเต็ม map ได้ แล้วเขาเนี่ยมีความสามารถในการตีเหล็ก เพราะฉะนั้น มีมองเห็นพรางตัวก็จะตีได้ครบทุกรูปแบบเลย ตอนนี้เรามีเงินเกือบ ห้าพัน ละ สี่พันสาม สี่พันสาม นะ ห้าพัน แป๊บเดียวเองเนาะ แค่แป๊บเดียวก็มาก็ได้ละ แต่มันก็ยังมีข้อเสียในเรื่องการมองเห็นพรางตัวอยู่ดีอะ เพราะว่าเรือดำน้ำมันจะตีได้แค่รอบตัว แต่ว่าถ้า ถ้าพวกนี้มันมองเห็นพรางตัว มันจะได้ครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยวางแผนในอนาคต ก็คือว่าทำให้ อ่า มีเจ้า mortar ครับ ช่วยทำลายพรางตัวให้ ก็ จุดนั้นช่วยได้อยู่ มันก็เป็นแผนที่ผมจะใช้ตอนแรกอยู่แล้วด้วยว่าจะเล่นเป็นทีม mortar เรามี space พอที่จะวาง mortar อยู่แล้ว โหด่านนี้เยอะนะเนี่ย ผมกำลังจะได้หมื่นหนึ่งอยู่แล้วแท้ๆ ผมไม่อยากเลยอะ แล้วเห็นตัว regen นั่นไหม เผื่อใครสังเกต โห ถ้าไม่ ไม่ใช้ skill ช่วยไว้นี่ผมว่าแย่แน่ ตัวนี้ผมแอบกลัวนะ เพราะผม ผมจะตอนแรกว่าจะแบบเก็บ skill เอาไว้ไง ที่ไหนได้ต้องเอาไปยิงมาก่อนแล้วอะ มันยิง damage ไม่พอจริงๆอะแหละ ต้องรีครับ <laughs> ต้องรีครับ ต้องอัปเกรดเพิ่มบ้าง ว่าจะเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะนะ เห็นทีจะต้องดึงเงินมาใช้ก่อนนะครับ ต้องดึงเงินมาใช้ก่อน เดี๋ยวเราจะอัปเกรด เรือดำน้ำนี่แหละ อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้พอ น่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่ามี missile ยิงตลอดเวลาก็ช่วยได้เยอะเลย damage แล้วก็ stun ได้อีก ทำให้มันช้าลง มี missile ถล่ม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  เอาโอเค ทีนี้เก็บเงินเงินต่อครับ ให้ได้หนึ่งหมื่น มี missile ช่วยถล่มแบบนี้ happy มากขึ้น ทำลายกลุ่มได้มากขึ้นหน่อยนึงอ่ะ มันจะหลุดครับ มันหลุดครับ มันเยอะเกินไปครับ มันมาต่อเนื่องไม่หยุดเลยครับ ไม่คิดจะพักเลยเหรอ มันหลุดไปหน่อยนึง แต่เรายังมีเกราะ มันจะได้อยู่แล้วอะ นายน่ะต้องยิง first แล้ว นายยิง strong เดียวไม่ได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้วนี่ อืม โอเค ทีนี้ผมก็มีการเงินเพิ่มขึ้นมาแล้ว ผมจะได้ไม่ต้อง เน้นไปเรื่องของการเงินมากเกินไปแล้ว แค่เพิ่มจำนวนมาสักตัวหนึ่ง ก็ช่วยได้แล้ว อ่ะ tier เดียวกัน เดี๋ยวผมจะอัพเจ้านี้ให้กลายเป็น tier สี่ครับ เพื่อเพิ่มวงระยะของเขาให้กว้างมากยิ่งขึ้น ทำให้เป็น tier สี่ โอเค เรือดำน้ำยิงเข้าไป เป็น tier สี่ได้แล้ว วงกว้างเห็นนะ พอวงกว้างเสร็จผมเสริมเรือดำน้ำเข้ามาอีกครับ โอ้ เสมือนกั้นหายใจจริงๆอะแหละ เวลาผมจะวางอะ โอเค วางให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะวางได้นะ อย่าดูถูกบ่อตรงนี้นะครับ วางดีๆคุณจะวางได้เยอะนะครับ แต่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าวางได้สูงสุดกี่ตัว เพราะผมเวลาผมเล่นด่านนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้ใช้เป็นเรือดำน้ำอะ ผมจะใช้เป็นบัคคเนีย ยังได้อยู่นะเนี่ย เนาะ อีกตัวหนึ่งไป แล้วพวกเรือดำน้ำพวกเนี้ย เขาโจมตีแล้วให้เงินไง เพราะว่าเขาได้รับบัฟของวิลเลจ ผมถ้าได้อีกตัวหนึ่งนี่จะสุดยอดเลยนะ โอ้อุตส่าห์เป๋มาให้ได้มากที่สุดที่ไหนได้กับไม่สามารถที่จะวางได้นะครับ อืม ถ้าวางได้นี่ผมว่ามันมันจะเจ๋งมากเลยอะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ผมก็โอเคในจำนวนเท่านี้ละ หกตัวก็หกตัว ตอนนี้เรามีเงินอยู่หมื่นห้า เราจะอัพเป็น First Strike Capability ไหม หรือเอาหมอท่ามาดีกว่า Mortar นี่ดีนะ ผม set attack ไว้ตรงนี้ครับ เอาเป็นสายนี้อยู่แล้ว สายนี้จะทำให้สามารถทำลายพรางตัวได้ครับ แล้วก็จุดไฟเผา แล้วผมว่าผมจะเริ่มเพิ่ม mortar เข้าไปละ เพิ่มเข้าไปตามจุดต่างๆครับ ให้ครบสี่มุมไปเลยแล้วกัน ให้ครบสี่มุมครับ ทีมนี้แอบสนุกนะเนี่ย เป็นทีมแบบตูมตามดีอะ เซต target ไว้ตรงนี้ จริงๆแค่นี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอัพเป็น tier สี่หรอก แต่ว่าถ้าผมจับ tier สี่คือแบบ พวกเสริมเหล็กทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีประโยชน์แน่ๆ <laughs> แล้วตัว main damage ทั้งหลายของผมก็ได้รับการ buff ของวิลเลจหมดเลย เราชนะ challenge ธรรมดาละ แต่แน่นอนครับ เราจะต้องไปต่อให้ได้ถึงด่าน หนึ่งร้อย ลุย หมื่นหนึ่ง อัพไป โอเค เอาอีกอะ รู้สึก รู้สึกติดใจครับ โอ้ย ไม่ได้รับ buff ของวิลเลจ อย่างนี้ไม่เอา ไว้ข้างล่าง อืม เอาให้มันได้รับการ buff ของวิลเลจครับ โอ้ย จามเลยเห็นไหม อย่างนี้พวกพรางตัวเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดแล้วนะ มีตัว mortar ยิงอยู่สี่มุม และทุกจุดที่โดนนี่คือโดนไฟเผาครับ เดี๋ยว mortar ตัวสุดท้ายก่อน จริงๆอะผมอยากสร้าง mortar ตัวที่ห้าด้วย แต่มันขึ้นอยู่กับเงินครับว่าจะได้หรือเปล่า เอาทีละตัว เอาทีละตัว เดี๋ยวได้ mortar ตัวที่สี่เป็น tier tier สี่เสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปเริ่มอัพเรือดำน้ำแล้ว ให้เขากลายเป็น tier ห้า แล้วมีตัวหนึ่งเป็น เอ้ย มีให้เป็น tier สี่ แล้วมีตัวหนึ่งเป็น tier ห้า อืม โอเค ยิงเข้าไปครับ สบายๆอยู่นะ ผมว่าเป็นการป้องกันที่โอเคเลยอะ ผมก็อัพเจ้านี้ให้กลายเป็น tier สี่ซะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้เรามาอัพเรือดำน้ำครับ กำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าเรือดำน้ำเนี่ยเราควรจะมีบางตัวที่ยิงเป็น strong บ้าง first บ้าง แต่ใจก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมว่ามีแค่ฮีโร่ที่ยิง strong พอ เวลากดความสามารถมันจะได้ยิง missile ถล่มใส่เจ้าตัวใหญ่ได้ อืม โอเค โจมตีเข้าไป มีกระตุกบ้างเนาะ กระตุกแบบค้างเลยอะ แต่การป้องกันยังได้อยู่ ยังดีอยู่ จัดการไป ผมปล่อยหน้าที่ให้พวกเขาได้ละ ดูสิครับ พวกกลุ่มเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะของเราเนี่ยระเบิดตูมตามเป็นกลุ่มเยอะอยู่ ทั้ง missile ของเรือดำน้ำแล้วก็ mortar ครับ แต่ตัวใหญ่ๆนี่นะสิที่ยังเป็นปัญหาอยู่หน่อยนึง โอเค เราได้ละหนึ่งตัว เดี๋ยวเอาเป็น tier ห้ามาก่อนเลยตัวหนึ่ง แล้วค่อยว่ากัน เก็บเงินไปดูก่อน ต้องมี tier ห้าครับ ถ้ามีแล้วจะช่วยได้เยอะขึ้น ด่านนี้นี่การเงินมันมาจากเจ้าวิลเลจอันนี้อันเดียวเลยอ่ะ มันก็เลย นิดนึงอ่ะ โอเค ป้องกันยาวๆครับ ผมต้องการ tier ห้าเรือดำน้ำก่อน เก็บเงินยาวๆไป โอ้ย กำลังได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองวัดกับเจ้า ซี เอ็ม จี ครับ ว่าเราสามารถป้องกันได้ดีขนาดไหน ถ้าสามารถป้องกันได้แบบสบายๆก็เยี่ยมเลย แต่จริงๆมันมีวิธีทำให้ง่ายนะ แค่กดความสามารถ ของเจ้าเรือดำน้ำ ผมว่ามันช่วยตัด damage ได้เยอะมากเลยครับ ทำไมมันค้างอ่ะ หรือว่าเกมนี้มันมันเกิดอะไรครับ แอนิเมชันมันเยอะไปเหรอ ไม่น่าใช่ เฮ้ยด่านนี้อันตราย แต่ก็ไม่ไม่ใช่ละ ทำไมผมว่ามันอันตรายนะ แต่ทำไมมันมันไม่อันตรายเลยครับ โอเค โจมตีเข้าไป โจมตีเข้าไป มันมีหลุดบ้างไง ผมเลยบอกว่ามันอันตราย แต่ว่าพวกเซรามิกอ่ะ มันน่าจะเสร็จเจ้า mortar นะ เพราะ mortar ทำ damage แบบเผา ตอนนี้ปัญหาของผมคือเรือบินตัวใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นเรือดำน้ำจำเป็นมากที่จะต้องทำให้เขาเป็น tier สูง เพราะว่ามันพอมันไม่ใช่ไม่ใช่รูปแบบของ เอ่อเรือบินละ มันกลายเป็นลูกโป่งแล้วอะผมโอเค มันต้องเปลี่ยนไปมานะครับ การป้องกันต้องเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมครับผม ขาดอะไรเติมมันขึ้นมา เปลี่ยนแปลง เห็นไหมกรุ๊ปบอลลูนน่ะเราไม่กลัวครับ ถล่มแป๊บเดียว แต่ตัวใหญ่นี่นะสิ เจ้าเรือบินตัวใหญ่นี่แหละ ที่เป็นปัญหา มันอึดครับ เรือดำน้ำน่าจะต้องยิง strong จริงๆแล้ว แต่ผมว่าแค่มีไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ capability tier ห้าก็น่าจะช่วยได้อยู่ ขาดเงินอีกนิดเดียว เอ้ย มันได้แล้วนี่ นี่ไง ได้ละ เท่านี้เจ้าพวกเรือบินตัวใหญ่อะ อุ้ยทำไมมันค้างแบบนั้นน่ะ อืม ผมไม่เข้าใจ หรือว่ามือถือผมใกล้จะหมดอายุแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะต้องถึงเวลาใกล้จะเปลี่ยนแล้วหรอ ถล่ม missile ใส่ครับ ถล่มไปเลย ผมเริ่มปรับเป็น strong บ้างละ ปัญหามันคือตัวยักษ์ครับ ไม่ใช่ตัวเล็ก แต่ก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้จะดีหรือเปล่านะ แล้วถ้ามันมาแบบ ซี เอ็ม จี กับ โมแอป อย่างเงี้ย อืม มันจะยิงแต่ตัว strong ไง มันจะไม่ยิงตัวเล็กเลยอ่ะ เปลี่ยน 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 อันตรายครับ ไม่อยากเสี่ยง เฮ้ย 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 อันตรายจริง หยุดเลย เอาใหม่ อันตรายจริง ผมไม่อยากเสี่ยงแล้วมันมองยาก แบบนี้มันมองยาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ยิง first เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็น strong ละ first ให้หมด ยกเว้นตัวหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่ยิง strong first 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 ให้หมด ไป อืม พอยิง first ก็ดีขึ้นหน่อย แล้วก็ใช้ความสามารถของฮีโร่บ้างแล้ว หยุดเอาไว้ครับ โอ้ยมันหลุดไหมนั่นอ่ะ อย่าหลุดนะ ไม่หลุดครับ สงสัยเราต้องใช้ท่าไม้ตายลำดับที่สองเพิ่มขึ้นมาซะละ นั่นคือเจ้านี่เลย ยิงตรงกลางครับ เถียห้า ถ้าเก็บเงินซื้อได้นะ โอเคอยู่ สตันเอาไว้ คอยกดความสามารถฮีโร่รัวๆแล้วตอนนี้ เฮ้ย มันหลุดแน่เลยอะ น่ากลัวครับ น่ากลัวครับ ผมกลัวครับ ไม่พอครับกับการต่อสู้กับเซรามิก ผมนึกว่าเซรามิกผมจัดการสบายๆแล้วนะเนี่ย ที่ไหนได้ไม่เพียงพอ จริงๆมันก็มีวิธีช่วยอยู่นะ แต่มันจะไม่ค่อยคุ้มกับเงินเท่าไหร่ สงสัยต้องทำแล้วล่ะ นี่ครับ ใช้ Balloon Impact ครับ เงินไม่พอครับ เร่งความเร็ว Balloon Impact จะมีความสามารถในการ stun balloon ครับ แต่จะเป็นพวกลูกโป่งเท่านั้น ถ้าเรา stun มันได้แล้วก็มันก็จะถูกหยุดเอาไว้ มีเวลามากพอในการที่จะยิงถล่มเขาครับ อืม มันจะ stun ครับ แล้วเราวางไว้ตามมุมต่างๆครับ เพิ่มความสามารถในการ stun เข้าไปทุกจุดทุกมุม อืม น่าจะสบายขึ้นเยอะ อื้อหือ อึดจริงๆแฮะ อึดอย่างนั้นเหรอ ถล่มมันเข้าไป สตันมันไว้ก่อนก็ได้ ค่อยๆ ทีละตัว ทีละหนึ่งพอ ทีนี้เราสตันรัวๆได้นี่ก็จะสบายมากขึ้นนะ โอเค ทีนี้เรามาเก็บเงินกันยาวๆต่อดีกว่า สตันมันไว้ครับ มันนั่นคือจุดถล่มที่ดีที่สุดครับ จุดตอนเริ่มสตาร์ท ซึมจีโผล่มารัวๆแล้ว ยิงเราสตันนานเท่าไหร่ ยิงได้เปรียบครับ มันอึดจริงๆนะเนี่ย อืม ถ้าผมไม่ได้ mortar tier ห้าแล้วก็ ผมว่าเกมนี้ยัง ยังทำตัวสบายใจไม่ได้ครับ ต้องได้มันก่อนอะ คอย stun มันเรื่อยๆก่อน โอเค ผมว่าการเก็บเงินให้ได้เนี่ย น่าจะทำได้นะ สี่หมื่น ที่ผมเล็งเอาไว้ เพราะเราจะได้ความสามารถในการเผาได้มากยิ่งขึ้น แต่มันก็แพงจริงๆอะแหละ อาจจะ อาจจะเก็บเงินไม่ถึง ไม่เป็นไร โอ้ ข้อดีข้อหนึ่งของการเอา mortar ไว้ข้างหน้านะครับ คือมันตัดการเสริมเหล็กทิ้งไปเลยไง พวกตัวเรือบินเสริมเหล็กต่างๆนี่ก็คือจะไม่มีเลยครับ ดี ดี ที สู้กับเรายาก ตอนนี้ความสามารถฮีโร่ของผมกดได้เร็วมากยิ่งขึ้นละ พอ level max แล้วครับ cooldown skill นี่คือแบบน้อยมากอะ ยิงรัวๆครับ stun ไม่ต้องเดิน ผมอยากให้มันกด auto ได้มากๆเลยเนี่ย auto skill แล้วเจ้านี่จะเป็นหนึ่งในตัวเก่งเลยครับ ฮีโร่ตัวเนี้ย แต่กดเองก็ได้ คอยเอานิ้วนิ้วจิ้มเรื่อยๆเท่านั้นเอง แล้วก็จะโดนนี่ครับ stun ต่อเนื่องตลอดกาลครับ นะความน่ากลัวของฮีโร่ตัวนี้ครับ นั่นคือการ stun แบบนี้เนี่ยแหละ stun โหดมาก <laughs> stun หนักมากจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรครับ spam skill นี้ไปเรื่อยๆครับ ชีวิตก็จะดีเองนะ ดี ดี ที ทำอะไรไม่ได้แล้ว เรามี First Strike Ability Tier ห้า ยิงใส่ก็ก็จุกแล้ว ยิงรัวๆ stun รัวๆ อืม ฮึบ ทีเนี้ยละลายเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ ละลายเร็วกว่าเดิมเยอะมากครับ เพราะ mortar ตัวนี้ tier ห้าแล้วเก่งสุดๆเลย ดี ดี ที ก็ ดี ดี ที เถอะ ไม่รอดหรอก ดูนะครับ รอให้ ดี ดี ที โผล่มาก่อน อืม เห็นไหม โอ้โห ละลายครับ ตอนนี้เรามีเงินมากพอในการที่จะอัปเกรด First Strike Ability เพิ่มขึ้นมาครับ เดี๋ยวเอาให้มีสักสอง เอาทุกตัวเงินที่เหลือตอนนี้เอาไปลงให้หมด นี่ไง เอาไว้สู้กับแบดนั่นแหละ เอาไว้สู้กับด่านสุดท้ายครับ ยิง เห็นไหมมี ซี เอ็ม จี โผล่หัวขึ้นมาครับ ให้มันเดินมาก่อน ให้มันโดนเผาก่อนแล้วค่อยยิง อืม แค่นี้จะโดน damage เพิ่มขึ้นมากเลย โอ้ยด่านนี้ทรมานแน่มันอะเพราะมันจะเป็นแค่ ซี เอ็ม จี เสริมเหล็กสองตัวครับ เราก็ถล่มยิงไปเรื่อยๆ ให้มันโดนเผาไปเรื่อยๆ น่าสงสารเลยครับ ช่วยไม่ได้ครับ ที่นี่คือการต่อสู้นะครับ ด่านนี้ก็อันตราย ด่าน เก้าสิบแปด ผม ระวังตัวกับด่านนี้อยู่แล้ว เหมือนได้ยินแต่เสียง เออ เออ มีแต่เสียงยิง missile เฮ้ย ยิง missile ใส่อย่างเดียว อ่า อ่า ด่าน เก้าสิบแปด ที่ว่ายากๆก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คู่มือของฮีโร่ตัวนี้จริงๆอ่ะ อ่า ด่านร้อยละ First Strike สี่ลูก จบเลย ผมยืนยันเลย ผมออกแบบตัวนี้มาเพื่อยิงด่านนี้โดยเฉพาะเลย เจ้า First Strike Ability เนี่ย จบ <laughs> แบบสบายๆเลยครับ ผ่านด่านร้อยด้วยทีม จะเรียกว่าทีมอะไร ทีมระเบิดเนาะ ทีมระเบิดตุ้มตามนะครับ ใช้ได้ดีเลย แล้วการเงินก็มาจากวิลเลจตัวเดียว มันก็เลยสร้างได้เยอะมากมายขนาดนี้ ผมชอบที่เราแบบวางตำแหน่งแบ่งกันเอาไว้ครับ <laughs> ทุกตัวมีความหมายในการวางหมดนะ ออกมาเป็นทีมแบบนี้ได้เนี่ย happy เลยครับผม เจ๋งจริงๆ ฮ่า สบายใจละ โอเคครับทุกคน และนั่นก็จบมันไปนะครับกับการเล่น challenge ในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เจ๋งไหมเอ่ยทีมแบบนี้สำหรับส่วนตัวแล้ว เราจะต้องวางแผนมาก่อนจริงๆนั่นแหละครับ ว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัว main ตัวไหนเป็นตัวเสริม ตัวไหนเป็นการเงิน หลังจากที่เราคิดออกแล้วเนี่ยก็พยายามเดินตามแผนของเรานะ แล้วเราจะรู้เองครับ ว่ามันไหวหรือไม่ไหว เงินมันพอหรือไม่พอ เราลองเก็บดูก่อน ถ้าการป้องกันของเรามันเริ่มได้แล้วให้เราลองเก็บเงินดูก่อน ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็เอาเงินที่เราเก็บเอาไว้นั่นน่ะมาใช้บ้าง ให้มันพอประมาณกับการป้องกัน แล้วก็ดำเนินตามแผนต่อนั่นเองครับผม โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับ ส่วนผม PunzaHoney จะต้องขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชม และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม